สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาที่ Channel onesixths forty-eight ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากปกติที่เราจะรีวิวพวกของเล่นฟิกเกอร์นะครับ ชุดหนึ่งต่อหกนะครับ วันนี้เรามารีวิวพวกอาวุธพวกนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ มันจะเป็นปืนโมเดลนะครับ ขนาดหนึ่งต่อหก ยี่ห้อ E&S นะครับ หรือว่า Easy and Simple นะครับ กล่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โดยตอนนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า SCAR นะครับ SCAR ยี่สิบ SCAR ยี่สิบ เอส นะครับ ซึ่งเป็นปืนจากเบลเยียมนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย SCAR ยี่สิบ เอส เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นรุ่นที่ให้เขาเรียกอะไรอะบุคคลทั่วไปใช้ครับ ไม่ใช่ใช้ในกองทัพนะครับ คือขายทั่วไปเป็น commercial แบบ commercial อะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปครับให้ประชาชนทั่วไปใช้นะครับ อย่างที่แน่ๆเลยเนี่ยคือยิง full auto ไม่ได้นะครับ คือเหนี่ยวไกค้าง ให้กระสุนมันรัวจนหมดแม็กนี่ไม่ได้ มันต้องเหนี่ยว อย่างมากก็ได้เป็น semi นะครับ คือกดหนึ่งครั้งยิงหนึ่งนัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ผมได้มาสองตัวนะครับ คือกล่องเนี่ยมันจะมีระบุ variant ทั้งหมดไว้นะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ของผมเนี่ยจะได้เป็นแบบ E กับแบบ A นะครับ แบบ A ก็คือเป็นตัวที่สต็อกตัวที่พานท้ายเนี่ยสามารถพับได้นะครับ แล้วกระสุนเนี่ยจะเป็นกระสุน หกจุดห้า คลิกมัวนะครับ ตัวที่เป็นของกองทัพใช้เนี่ยจะเป็นกระสุน เจ็ดจุดหกสอง นะครับ ซึ่งก็ใหญ่กว่านี้ อันนี้ของประชาชนใช้ก็จะเล็กมาหน่อยนะครับ และแบบ E เนี่ยก็จะเป็นสต็อกเอ่อพานท้ายแบบเหมือนอะไร เหมือนพวกแม็กพูพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่กระสุนจะเป็นมาตรฐาน ห้าจุดห้าหก นาโต้นะครับ กระสุนก็จะเล็กกว่านะครับเรามาแกะแบบ E กันก่อนก็ได้นะครับก็ยังไงก็แกะก็เทปแล้วนะครับ แล้วก็แกะซีลก่อนโอเค เปิดออกมานะครับปึ๊บ ตัวปืนละ มีอะไรบ้างครับ มีตัวปืนนะครับ พร้อมกระสุนนะครับ แม็กจะดูเล็กกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะเป็นกระสุนแค่ขนาด ห้าจุดห้าหก นะครับ พานท้ายนะปรับ ปรับได้ แต่แข็ง ประมาณนี้ครับ ใครแขนยาวก็ปรับมาเยอะหน่อย แขนแขนสั้นก็ปรับเข้าไปเยอะหน่อย นะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง โอเค มีขาทรายให้นะครับ ตึ๊ด ที่เก็บเสียงนะครับ เลเซอร์ อินฟราเรดนะครับ ชี้เป้านะครับ แม็กสำรอง ให้มาทั้งหมดสี่อัน ยิงกันจนเบื่อไปเลยนะครับ คลิปหน้านะครับ ติดตรงนี้ สโคปนะครับ ทำเป็นเลนส์ใสๆ ดูเหมือนจริงนะครับ มี ลงแบบว่าปริ้นลาย มีตัวหนังสืออะไรละเอียดยิบครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพราะมันเหมือน scope แต่ว่าด้านนี้มันไม่มีเลนส์ ผมเลยไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเลเซอร์วัดระยะอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ ติดตรงไหนยังไม่รู้เลย เพราะว่าในรูปข้างกล่องอ่ะเขาก็ไม่ได้ติดไว้นะครับ น่าจะเป็นพวกวัดระยะแหละ เดาเอา แต่ sniper เก่งๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ของพวกนี้ก็ได้นะครับ เขา คำนวณจากสายตาได้เลยครับ โดยการ ใช้ขีดขีดบนที่มันขึ้นในในกล้องใน scope อะครับ โอเค ให้ปืนพกมาด้วย magazine สองอัน นะครับ แล้วก็ให้หมวกมาด้วย โอเค น่าจะหมดละ โอ้ มีอีก คุณพระ ของแถมเยอะมากครับ อืม มีขา ไทปอด ไม่รู้ไว้ทำอะไร <laughs> เหมือนขาตั้งกล้องเลย เฮดโฟน นะครับ เวลาใส่ก็คือใส่ให้หมวกมันครอบไปอย่างนี้เลย ซอง ปืนพกนะครับ ถ้ามันแน่นเนี่ยแนะนำให้บีบหน่อยนะครับมันจะได้ไม่เป็นปืนจะได้ไม่เป็นรอยบีบข้างๆเงี้ยครับ ให้มันให้มันอ้าออกมาแล้วค่อยยัด ปืนมันจะเข้าไปได้โดยไม่ไม่ขูดกับพลาสติกกันเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้กับขาตั้ง ไปเข้าไปอย่างนี้ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไร อันนี้ก็พวก เป็นศูนย์เหล็กนะครับเผื่อใครไม่ชอบติดกล้องมันจะมีศูนย์เหล็กอยู่ในนี้นะครับ นี่ก็เป็นโฟมที่ไว้เป็นสติ๊กไว้ติดในหมวกอีกทีหรือเปล่าใช่ครับ มันจะเป็นนวมที่บุในหมวกครับเราต้องแกะลอกออกมาแล้วก็มาติดในหมวกเองครับได้นุ่มๆแล้วก็พอดีหัวนะครับ นี่ก็เป็น ฮาร์เนส นะครับ แล้วก็ที่ใส่แมกกาซีนปืนพกนะครับ เป็นกระเป๋าเอาไว้เหน็บ เหน็บกับพวกฮาร์เนสพวกอีกที นะครับ นี่เป็นกระ กระเป๋าใส่แม็ก ห้าจุดห้าหก นะครับ มีแม็กสำรองมาให้สี่อันนะครับแต่ให้กระเป๋ามาแค่สามอันนะครับอ๋อสี่ฮะ โอเค สี่ครบนะครับ ลองประกอบดู นี่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ พอดีครับไม่ต้องมีฝาปิดไม่หลวมนะครับไม่หล่นแน่นอน เรียบร้อยนะครับ นี่เอามาประกอบปืนดู ใส่สโคปนะครับ อันไหนอยู่ข้างหน้า ดูรูปเป็นตัวอย่าง ตึ๊ดๆแบบ E นะครับ เกือบใส่ผิดแล้ว ด้านเล็กกันอยู่ข้างหน้าครับ เลยเข้าไป ไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไปกำลังดี แล้วก็ อินฟราเรด อันนี้แอบแน่นนะครับ ต้องใส่ระวังระวัง โอเค เท่านี้กำลังดี นะครับ คลิปหน้าครับ โอเครวมๆประมาณตรงนี้ ขาซ้าย เอาไว้ตั้ง มือจะได้นิ่งๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับ สวยงาม เท่ระเบิด อ๋อ ลืมที่เก็บเสียงแฮะ ห่อมาเหมือนมัด ข้าวหลามเขาเขาปล้องๆเลยฮะ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ เสร็จไปแล้วกับกระบอกแรก โอเค มาดูอีกกระบอกหนึ่งดีกว่า เปิดลงมา เท่าที่ดูนะครับ คือ ความแตกต่างเนี่ยก็จะเป็นพานท้ายที่พับได้นะครับ พับยังไงวะ มันเขียนว่า foldable collapsible stock พานท้าย พับได้ แต่ดูแล้วไม่เห็นมันจะขยับได้เลย หรือมันได้แต่มันผมไม่กล้าทำเองมันกลัวหัก หรือ collapse ของมันเนี่ยไม่ไม่ถือว่าเป็นการพับว่ะ อาจจะเป็นการแค่ยืดหดเฉยๆ ถ้าพับได้อาจจะใช้คำว่า foldable นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าไม่ออกแรงมากดีกว่าครับหวาดเสียว ลูกเล่นนะครับ คันคันล้างตรงนี้ดึง ดึงได้นะครับ จับระวังระวังนิดนึงนะ จับไปลึกๆเดี๋ยวมันหัก ลำกล้องยาวกว่าตัวที่แล้วนะครับ เพราะกระสุนใหญ่กว่า อาจจะเน้นความแม่นยำนะครับ แม็กถอดได้นะครับ โอเค scope เป็นคนละรุ่นกับตัวนู้นนะครับ น่าจะกำลังขยายน่าจะเยอะกว่า ที่เก็บเสียงก็ยาวยาวกว่านะครับ แมกกาซีนสำรอง ให้มาสี่อันเช่นเหมือนกันนะครับ หมวกหนึ่งอันเหมือนเดิม ปืนพกรุ่นเดียวกันนะครับ จำรุ่นไม่ได้ละซิกปะ ขาทรายครับใช้รุ่นเดียวกัน เลเซอร์อินฟราเรดแล้วก็ไอเนี่ย ใครรู้จักมันช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะมันคืออะไร scope ก็ มีเลนส์อยู่ด้านเดียวด้านนี้ไม่มีเลนส์ เลเซอร์พวกวัดระยะวัดเป้าชี้เป้าอะไรอย่างนี้แหละเรานะ <coughs> คลิปหน้าแบบเดียวกันนะครับ แมกกาซีนปืนพกก็ให้มาสองอันเหมือนกัน โอเค ด้านในนะครับ คล้ายๆกันนะฮะก็คือมี หูฟัง ที่ใส่แมกกาซีนปืนพก ซองปืนพก ที่ใส่แมกกาซีนสำรอง ให้มาสี่อันนะครับเพราะแม่สำรองให้สี่อัน คาเนส ไทปอด สามขา เหมือนกัน ศูนย์เหล็ก ก็ เบาะบุนวมในในหมวก เดี๋ยวลองประกอบดูดีกว่า โอเค สโคปก่อนเลย ปึ๊บ ลื่นกำลังดี ยาวเฟือยาวเกือบเกินครึ่งของปืนอีก เลเซอร์ อินฟราเรด ของกระบอกที่แล้วแน่นๆมากครับยัดแทบไม่เข้าอันนี้ไม่รู้เป็นป่ะโอ้ยอันนี้ไม่แน่นมากอันนี้เข้าสบายๆเลย ดีงาม สังเกตสีอ่ะมันจะดูเหล็กๆ metallic metallic นะครับ ซึ่งของที่ใช้ในกองทัพเนี่ย มันจะเป็นเขา เข้าใจว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า SCAR Mark Mark ยี่สิบอะไรเงี้ยครับที่ใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง ครับสีเงี้ยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทรายๆแบบด้านๆไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหล็กสะท้อนอย่างเงี้ยครับ ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะงี้มันดูแบบ ไม่รู้ดิเอาไปเอาไปสู้รบแล้วเหมือนมันน่าจะสะท้อนแสงศัตรูเห็นนะคิดเองว่าไม่รู้นะ แต่อย่างว่าให้พลเรือนใช้จะมาซุ่มอะไรจะไปจะไปลอบฆ่าใครมันก็ไม่ใช่ให้ป้องกันตัว ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ดีกว่ามากเลยนะครับคือพวกอุปกรณ์มันใส่พอดี ตัวที่แล้วนี่มีมีมีบางอันหลวมบางอันแน่นนะครับ ขาซ้าย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับสวยงามเท่ระเบิด อ๋อลืมทุกทีลืม ก็เก็บเสียงครับ suppressor นะครับ อุตส่าห์ชมว่ากระบอกนี้ไม่ไม่แน่นครับปรากฏที่เก็บเสียงแน่นยัดไม่ค่อยเข้า โอเคโทษทีครับคลิปตัดนิดนึงเมื่อกี้ผมตัดสินใจใส่ ศูนย์เหล็กเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์หน้าครับอันนี้ก็ศูนย์หลังนะครับ พอคนนึกถึงตอนที่เล่นเกม Call of Duty Modern Warfare ครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่โดนรัสเซียยิง อี เอ็ม พี ใส่ครับ แล้วพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่ของปืนเนี่ยมันพังหมดนะครับเลเซอร์ใช้ไม่ได้ dot ใช้ไม่ได้ นู่นนี่นั่นนะครับต้องพึ่งพาศูนย์เหล็กแบบ เขาเรียก โอสคูแบบคลาสสิกเลยนะครับก็คือ ศูนย์เหล็กหน้าหลังนี้นะครับพับขึ้นมาใช้แทนถอดกล้องทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เทียบกับอีกตัวหนึ่งครับตัว ห้าจุดห้าหก ส่วนตัวเนี่ยผม ผมชอบตัวนี้มากกว่านะตัว หกจุดห้า ครีดมัวเนี่ยครับ เพราะว่า มันมันใหญ่สะใจอะกระสุนมันก็ใหญ่ขนาดมันก็ยาวครับแม็กเมิร์ก scope นะครับ suppressor พานท้ายเก็บเสียงทุกอย่างครับ มันดูแบบสะใจไม่ต้องกักไม่ต้องแบบว่ามันจะเป็น sniper หรือมึงจะเป็น อ่า assault rifle ปืนเล็กยาว นะครับวันนี้มันจะกักกักครึ่งกลางๆอาจจะเป็นแบบ marksman อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่มัน มัน ใส่สะใจนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปหานายแบบมาถือโชว์เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
A few moments later.
โอเคครับผม มาแล้วนะครับนายแบบนางแบบของเรานะครับ ได้แก่ คุณพี่จอห์นวิกนะครับ และคุณน้องเชอปรางนะครับผม น้องเชอปรางเนี่ยจะ ถือตัวเล็กนะครับ ตัว ห้าจุดห้าหก นะครับ นาโต้นะครับ ส่วนจอห์นวิกเนี่ยจะถือ ของใหญ่นะครับ หกจุดห้า คริสมัวนะครับ สเกลเนี่ยผมว่ามันแอบใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมลองเทียบเนี่ย ปืนอ่ะเทียบกับปืนของ Hot Toys นะครับ จอห์นวิกเนี่ยครับ มัน มันก็ใกล้เคียงแหละ แต่ว่าเนี่ยอยู่อย่าง scope อะครับ น่าจะ ผมไม่รู้ว่าเพราะมัน scope คนละรุ่นหรือเปล่านะ แต่ว่าดูดิ มันเล็กต่างกัน มันใหญ่เล็กต่างกันแบบ อืม แต่ก็พอได้ พอได้แหละครับ โอเคอยู่ ผมอาจจะ มันอาจจะเป็น scope คนละรุ่นก็ได้ มันก็เลยใหญ่เล็กกว่ากันนะครับ แต่โดยรวมแล้ว ถือว่างานดีงานละเอียดสวยมากนะครับ นะครับ มีพิมพ์ลายนะครับ ชัดเจนนะครับ ลูกเล่นเยอะ ถอด ถอดได้หมดนะครับ แมกกาซีน พานท้ายปรับยืดหดได้นะครับ accessory เปลี่ยนได้ตามใจนะครับ ผมตัดสินใจถอด ตัวที่หุ้ม ที่เก็บเสียงออกครับ เพราะว่าไอ้ตัว ห้าจุดห้าหก นาโต้เนี่ย มันที่เก็บเสียงมันค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วพอใส่อันนี้เข้าไปมันเลยยิ่งดูสั้นป้อมนะครับ ถ้าเทียบกับ ตัวตัวใหญ่ครับ ตัว เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยจะเห็นว่า เนี่ยครับ มันสั้นมันเกือบครึ่งเลย พอไปใส่เนี่ยมันยิ่งดูป้อมดูแบบ แบบเหมือนแบบ ใครเอากระป๋องโค้กมาเสียบปลายกระบอกไว้อย่างเงี้ย ผมก็เลย เอาออกแล้วก็ปล่อยเป็นเปลือยๆไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ดูดีกว่านะครับ สวยงาม ให้ดูละเอียดชัดๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับโมเดลปืน หนึ่งต่อหก นะครับ SCAR ยี่สิบ เอส นะครับ หรือเป็นพูดง่ายก็คือ SCAR Mark ยี่สิบ ใน เวอร์ชั่นขายพลเรือนนะครับ ครับผม สวยงามถูกใจนะครับ ราคาแอบโหดนิดนึงนะครับ อ๋อ ตรงนี้เบี้ยว ปรับหน่อย ปึ๊บ นี่ ครับผมวันนี้ก็เท่านี้ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ ไว้ มีอะไรเจ๋งๆนะครับ จะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ยังไงถ้ามาดูแล้วก็ถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์ หรือมีคอมเมนต์ มีอะไรแนะนำนะครับ อยากให้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ที่ผมคิดว่าแน่ๆ แล้วต้องเป็นเรื่องกล้องกันแหละ ต้อง ต้องหากล้องดีๆหน่อย แล้วกล้องมือถือ ถ่ายไปสัก สิบยี่สิบ นาทีเนี่ย มันร้อนแล้วมันก็ตัดนะครับ คลิปมันเลยกระโดดไปกระโดดมา เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะครับ หากล้องดีๆก่อน ใครมีกล้องถ่ายรีวิวของเจ๋งๆ อยากแนะนำก็บอกได้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ